จังหวัดพิษณุโลก โดยชมรมเรือยาวตำบลวัดพริก และชมรมกีฬาเรือพาย ตำรวจภูธรภาค หก จัดพิธีบวงสรวงแม่ย่านางเรือยาว แบบประเพณีโบราณ ดั้งเดิมตามความเชื่อ ก่อนลงแข่งชิงถ้วยพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในลำน้ำน่าน หน้าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ ก่อนถึงการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของจังหวัดพิษณุโลก ในลำน้ำน่าน หน้าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช ในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกแปด นี้นั้น ซึ่งสนามนี้ถือว่าเป็นสนามใหญ่ที่มีเรือยาวจากทั่วทุกสารทิศของประเทศไทย จะส่งเรือยาวเข้าแข่งขันกัน โดยวันนี้ที่ลานวัดท่าโรงตะวันออก ตำบลวัดพริก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายจรัลห้วยนุ้ย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดพริก เป็นประธานในพิธีบวงสรวงแม่ย่านางเรือจำนวนสิบลำ ที่ชมรมเรือยาวตำบลวัดพริก และชมรมกีฬาเรือพายตำรวจภูธรภาคหก ได้นำเรือที่จะทำการลงแข่งขัน และเรือโบราณที่อยู่ในวัด มาร่วมประกอบพิธีตามความเชื่อดั้งเดิม ที่เชื่อว่าในเรือยาวทุกลำจะมีดวงวิญญาณของแม่ย่านางเรือสถิตอยู่ เพราะเรือทุกลำขุดมาจากต้นตะเคียนทอง แม่ย่านางเรือคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเรือเชื่อว่า เป็นผู้คุ้มครองเรือและลูกเรือให้ปลอดภัยและมีชัยชนะ ช่วยปกป้องอันตรายต่างๆ เป็นการประกอบพิธีเพื่อความสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจให้กับฝีพาย ก่อนการแข่งขันเรือยาว โดยมีการไหว้ด้วยเครื่องเซ่นไหว้บายศรี เช่น ขนม ผลไม้ ดอกไม้ ธูป เทียน ผ้าสามสี ชุดไทย และน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แล้วจะนำบายศรีและมาลัยมงคล ไปวางที่โขนเรือ จุดประทัดเสียงดัง เชื่อว่าเรือจะมีชื่อเสียงโด่งดัง จากนั้นจุดธูปเทียนบูชา เพื่อขอพรจากแม่ย่านาง ให้การแข่งขันราบรื่น มีชัยชนะในการแข่งขันเหนือคู่แข่ง และนำมาซึ่งความสามัคคีของผู้คนในหมู่บ้าน ถือเป็นประเพณีโบราณที่ทำกันมาช้านานแล้ว และที่วัดท่าโรงทั้งฝั่งตะวันตก และตะวันออกนี้ เป็นวัดที่เริ่มต้นการแข่งเรือยาวครั้งแรก ในจังหวัดพิษณุโลกด้วย